กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราอยู่กับงานอิเล็กทรอนิกส์กันบ้างครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเราต้องยอมรับเลยว่าหลอดไฟ LED แบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมในท้องตลาดมากๆเลยครับเพราะว่าเจ้าหลอดไฟ LED แบบนี้เนี่ยก็จะประหยัดไฟนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเสียขึ้นมาเนี่ยเราสามารถซ่อมด้วยตัวเองได้ด้วยครับส่วนใหญ่นะครับอาการเสียของหลอด LED เนี่ยก็คือจะเสียเฉพาะหลอดเท่านั้นครับแต่ที่เขาดับทั้งหมดนะครับก็เป็นเพราะว่าเขาต่อแบบอนุกรมเอาไว้ครับถ้าเกิดว่ามีหลอดไหนหลอดหนึ่งเสียนะครับก็จะดับทั้งหมดครับแต่ถ้าเกิดว่าเสียแค่เพียงหลอดหรือสองหลอดนะครับเราสามารถซ่อมด้วยตัวเองได้ครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาซ่อมหลอด LED แบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแต่ผมจะมา DIY อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเอาไว้สำหรับในการ test หรือว่าตรวจเช็คหลอด LED ครับว่าหลอดไหนดีหรือว่าหลอดไหนเสียเราจะได้เปลี่ยนได้ถูกหลอดนั่นเองครับก็จะทำแบบง่ายๆตามสไตล์ของนายช่างเล็กเลยนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าถ่านขนาดเก้าโวลต์แบบนี้หนึ่งก้อนครับแล้วก็จะเป็นขั้วต่อถ่านขนาดเก้าโวลต์อีกหนึ่งชิ้นนะครับและในชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว อาร์ ขนาดสามร้อยเก้าสิบโอห์มครับซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปบอกกับทางร้านที่ขายเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับว่าซื้อตัว อาร์ ขนาดสามร้อยเก้าสิบโอห์มหนึ่งส่วนสี่วัตต์หนึ่งตัวครับและในชิ้นต่อไปครับก็จะเป็นปลั๊กหรือว่าขั้วต่อสายที่เป็นแบบกลมแบบนี้อีกสองตัวนะครับเพื่อนๆก็สามารถบอกกับทางร้านแบบนี้ได้เลยครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่อหดหรือว่าเทปพันสายไฟก็ได้ครับ และสำหรับในขั้นตอนแรกของเรานะครับเราก็จะนำเจ้าขั้วต่อถ่านขนาดเก้าโวลต์ตัวนี้ครับเราจะเลือกใช้เป็นสายสีแดงนะครับหรือว่าขั้วบวกครับให้เพื่อนๆตัดสายแบ่งครึ่งเลยนะครับและเดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าตัว อาร์ ที่เราเตรียมไว้ครับมาต่อระหว่างตรงกึ่งกลางของสายทั้งสองเส้นแบบนี้ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนสุดท้ายของเราเนี่ยเราก็จะนำสายไฟทั้งสองเส้นนี้นะครับมาต่อเข้ากับขั้วต่อสายหรือว่าปลั๊กทั้งสองตัวนี้ครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือที่เก็บเอาไว้สำหรับในการ test หรือว่าตรวจเช็คหลอด LED ของเราครับก็ถือว่าทำได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับและเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้งานยังไงไปรับชมกันเลยครับ สำหรับวิธีในการใช้งานนะครับเราก็จะใช้สายของมัลติมิเตอร์ด้วยครับให้ถอดออกมาเฉพาะสายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำสายมัลติมิเตอร์มาต่อเข้ากับขั้วปลั๊กที่เราทำเอาไว้นะครับก็ต่อให้ถูกสีถูกเส้นด้วยนะครับ พอเราต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนำขั้วต่อถ่านเนี่ยไปต่อเข้ากับถ่านขนาด เก้า โวลต์ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับเครื่องเช็คหลอดไฟ LED ของเราครับ และในการทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่าสายมัลติมิเตอร์ของเราจะเสียหายหรือเปล่านะครับ เรายังสามารถสลับกลับไปใช้กับมัลติมิเตอร์ได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อสายนะครับ และในการเช็คหลอด LED นะครับให้เพื่อนๆนำส่วนปลายของสายมัลติมิเตอร์เนี่ยจิ้มเข้าไปที่ขั้วของหลอดไฟ LED ได้เลยครับ ถ้าเกิดจิ้มแบบนี้แล้วไม่ติดนะครับให้เราลองสลับขั้วดูครับ ถ้าเกิดสลับขั้วแล้วติดนะครับก็แสดงว่าหลอดไฟของเราใช้งานได้ปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดนะครับก็แสดงว่าหลอดนั้นเสียครับ วิธีการเช็คก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองตรวจเช็คหลอดที่เสียแล้วให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งเจ้าหลอดนี้เนี่ยจะต้องมีหลอด LED หลอดใดหลอดหนึ่งที่ขาดแล้วแน่ๆครับ เราสามารถสันนิษฐานด้วยตาเปล่าก่อนก็ได้ครับ คือหลอดไฟ LED ที่เสียแล้วนะครับจะมีจุดสังเกตง่ายๆครับ เขาจะมีจุดสีดำๆแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีจุดสีดำๆแบบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยครับว่าหลอดนี้เป็นไปได้ว่าน่าจะขาดแล้วครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับเราก็จะใช้ตัว test ในการเช็คดูอีกทีนึงครับว่าหลอดนี้ติดหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ติดเนี่ยก็จะลองเช็คหลอดข้างๆนะครับ ถ้าเกิดหลอดข้างๆทั้งสองข้างติดแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆลองสลับขั้วสายดูนะครับว่าติดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ติดนะครับก็สรุปได้เลยครับว่าหลอดนี้เสียแน่ๆครับ แต่ว่าในการเช็คจริงๆนะครับเราจะต้องเช็คทุกหลอดครับ ก็คือไล่เช็คไปเลยนะครับว่าหลอดไหนไม่ติดบ้างครับ แล้วก็ให้ทำเครื่องหมายหรือว่า mark เอาไว้ด้วยนะครับว่าหลอดไหนที่ไม่ติดบ้างครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยจะได้เปลี่ยนไม่ผิดหลอดนะครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับผมไม่ได้มาซ่อมหลอด LED ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดอยากดูวิธีในการซ่อมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็มา DIY เครื่องมือที่เอาไว้ใช้ในการเช็คหรือว่า test หลอด LED ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเท่านั้นครับ เจ้าเครื่องมือชิ้นนี้นะครับผมใช้งบไปทั้งหมดแค่เพียง สี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ ก็ถือว่าราคาถูกแล้วก็สามารถทำเองได้ง่าย ๆเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ